สวัสดีค่ะ Topsib เบียนคาดเข็มขัดให้พร้อม แล้วพุ่งไปในโลกแห่งการแข่งขันของเรารถบรรทุกที่มีทั้งการเดิมพันสูงปี๊ด ความโลดโผนเสี่ยงตาย และรถที่ต้องกระโดดน้ำค้นพบเหตุการณ์สุดขีดที่ผลักดันผู้ขับขี่รถบรรทุกให้ถึงขีดจำกัด สัมผัสกับสถิติโลกที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นขณะขับขี่ด้วยสองล้อ และชมปรากฏการณ์เหินน้ำที่น่าทึ่งในมอเตอร์สปอร์ตสุดแอคชั่น การผจญภัยที่กระตุ้นอะดรีนาลีนเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงทักษะอันน่าทึ่ง และความมุ่งมั่นของผู้ขับขี่จากทั่วโลก คุณพร้อมหรือยังที่จะสำรวจความสามารถอันน่าเหลือเชื่อ ที่ท้าทายขีดจำกัดความสามารถของมนุษย์เหล่านี้ ถ้าอย่างนั้นมาติดตามและเริ่มการเดินทางที่น่าตื่นเต้นนี้ไปด้วยกันเลย การแข่งขันสกาเนียไดเวอร์ คุณรู้หรือไม่ว่ามีการแข่งขันที่มีเดิมพันสูง แถมยังรวมเอาความเข้มข้นของซูเปอร์โบว์ความน่าดึงดูดใจของฟุตบอลโลก และความตื่นเต้นของการประกวดยูโรวิชั่นซองไว้ด้วยกัน ขอต้อนรับสู่โลกแห่งการแข่งขันขับรถบรรทุกที่ความเร็ว ความแม่นยำ และความว่องไวของนักขับรถบรรทุก จะถูกทดสอบขั้นสูงสุด เราจะสำรวจกิจกรรมอันทรงเกียรติที่สุดในวงการกีฬา นั่นคือ Scania Driver Competition ซึ่งสุดยอดนักขับรถบรรทุกจาก 30 ประเทศ ในยุโรปจะมารวมกันในรายการนี้ ขณะที่เครื่องยนต์คำราม ผู้เข้าร่วมต้องเผชิญกับสถานการณ์เข้มข้น ที่ออกแบบมาเพื่อผลักดันความสามารถของพวกเขาให้ถึงขีดจำกัด ตัวอย่างเช่น Knock the King ที่คนขับรถบรรทุกต้องแข่งกับเวลา ในการขับรถถอยหลังให้ชนเสาสีแดงอย่างมีกลยุทธ์ขณะเดียวกันต้องหลีกเลี่ยงเสาสีน้ำเงินอย่างระมัดระวังด้วย แต่ความท้าทายไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น ยังมีความท้าทายในการทรงตัว ที่คนขับรถบรรทุกต้องทำการขับผ่าด่าน โดยมีภาชนะบรรจุน้ำขนาดยักษ์อยู่บนหลังรถ โดยคนขับที่รักษาปริมาณน้ำไว้ได้มากที่สุด จะเป็นผู้คว้าชัยชนะ ในการแข่งขันรอบสุดท้าย นักแข่ง3อันดับแรกจะได้เผชิญหน้ากันในความท้าทายสุดท้ายที่เปลี่ยนแปลงทุกปี เพื่อให้แน่ใจว่าการแข่งขันแต่ละครั้งจะสดใหม่และคาดเดาไม่ได้ ความท้าทายที่ผ่านมา รวมถึงเกมที่ดุเดือดอย่าง Knock the King และการแข่งขัน Super Z สุดระทึกที่ผู้ขับขี่ต้องถอยหลังผ่านแท็กรูปตัว Z ที่คับแคบ จากนั้นขับกลับโดยชนเสาสีแดงที่อยู่ตามจุดต่างๆ และแน่นอน ห้ามทำให้เสาสีน้ำเงินที่อยู่รอบๆล้มไปด้วยความแม่นยำในการหักพวงมาลัยจึงจำเป็นสำหรับความท้าทายนี้ เนื่องจากคนขับต้องเลี้ยวหักศอกและชนเสาให้ถูก โดยไม่มีข้อผิดพลาด ในท้ายที่สุดจะมีคนขับรถบรรทุกเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ครองตำแหน่งแชมป์นั่นก็คือผู้ที่ทำภารกิจสุดท้ายสำเร็จตามเงื่อนไขเป็นคนแรก รางวัลแห่งทักษะขั้นสุดยอดของพวกเขามีทั้งถ้วยรางวัลรถบรรทุกสกาเนียแบบคัสตอมพิเศษมูลค่า 100,000 ดอลลาร์หรือ 3.4 ล้านบาท และเกียรติยศตลอดชีวิตในฐานะนักขับรถบรรทุกอันดับหนึ่งแต่การแข่งขันครั้งนี้มีค่ามากกว่ารางวัลแต่เป็นการเชิดชูทักษะและความทุ่มเทของคนขับรถบรรทุกที่ต้องเผชิญหน้าที่ท้าทายในแต่ละวัน ความนิยมของกีฬาชนิดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันของ Scania Driver Competition แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ผลักดันให้มืออาชีพเหล่านี้ก้าวไปสู่ความเป็นเลิศในสายงานของตน สุดยอดการดัดแปลงรถแทรกเตอร์ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความหลงใหลของวิศวกรชาวสวีเดน พลังของเครื่องยนต์ที่ได้รับการอัปเกรดและรถแทรกเตอร์โบราณได้มาผสมผสานเข้าด้วยกัน เตรียมตัวให้ใจคุณโลดแล่น ในขณะที่เราดำดิ่งสู่โลกแห่งความตื่นเต้นของแทรกเตอร์เทเลอร์สุดยอดประสบการณ์ของรถแทรกเตอร์ที่คุณไม่เคยพบมาก่อน นี่คือเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของฟิลิป ลินควิชและกลุ่ม VR n o m a v e r i c ผู้ที่กล้านำรถแทรกเตอร์ Volvo BM Terrier ปี 1956 ที่สุดแสนธรรมดา มาดัดแปลงให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดดริฟท์ขั้นสุดยอด เหล่าพ่อมดช่างกลเหล่านี้นำเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงแล้วจาก Volvo 940 Turbo พร้อมกับหัว Volvo 240 อัดแน่นไว้ใต้ฝากระโปรงของรถแทรกเตอร์ อีกทั้งพวกเขายังใช้ระบบจุระเบิด และระบบเชื้อเพลิงของซาบเทอร์โบโปสปาร์คเพื่อให้เครื่องจักรอันทรงพลังนี้มีกำลังที่น่าทึ่งถึง 225 แรงม้า แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าคนขับของรถแทรกเตอร์สามารถดริฟท์ได้โดยไม่ต้องกลัว พวกเขาใส่ roll cage ระบบการสะเทือนหน้าแบบปรับได้ และเฟรมเสริมเพื่อแรงดันที่ดี จากนั้นก็ถึงเวลาแสดงผลงานของพวกเขา พวกเขาขับแทรกเตอร์ไปตามเส้นทาง แสดงการเคลื่อนที่อันรวดเร็ว ตีวงโค้งจนเป็นโดนัท และการแสดงผาดโผนสไตล์โตเกียวดริฟท์ที่ทำให้ผู้ชมอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ แน่นอน มันอาจทำความเร็วได้เพียง 60 ไมล์หรือ 97 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอาจโยกเยกระหว่างการขับแบบสุดระห่ำแต่ต้องขอบคุณ roll cage ที่ทำให้คนขับปลอดภัย และไร้กังวลในขณะที่ท้าทายกฎฟิสิกส์ของรถแทรกเตอร์ ตอนนี้วิดีโอแทรกเตอร์เทเลอร์กลายเป็นไวรัลมียอดวิวมากกว่า 1 ล้านครั้งบน YouTube และทำให้ผู้คนนั่งติดเก้าอี้ด้วยความตกตะลึง เพราะนี่คือเครื่องเล่นสุดมันที่คุณจะไม่มีวันลืม ราชาแห่งการดริฟท์รถยก อะไรที่เรียกว่าราชาแห่งการดริฟท์รถยก วิธีการของมันเริ่มจากการที่ชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาท้าทายความสามารถอันเหลือเชื่อของเขา ในการขนย้ายพาเลทไม้กองมหึมาด้วยความแม่นยำที่ไม่ธรรมดา ในโลกที่สิ่งธรรมดากลายเป็นสิ่งพิเศษฮีโร่ของเราคนนี้พิชิตพื้นโกดังได้เหมือนอัศวิน เขาบังคับรถยกในรูปแบบที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จของเขาคือเทคนิคนอกรีต ลองนึกภาพ งายกโลหะของรถไม่เสียบเข้ากับพาเลทแต่จะวางอยู่บนแผ่นไม้บางๆ ตรงกลางแทนทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลื่อนกองไม้ข้ามพื้นคอนกรีตได้อย่างประณีตราวกับนักสเก็ตลีลาที่เหินบนลานน้ำแข็ง วิธีการที่ไม่ธรรมดานี้ต้องการทักษะ สมาธิ และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับกลไกของรถยก แต่อะไรที่สามารถกระตุ้นแรงผลักดันของพนักงานคนนี้ ในการฝึกฝนทักษะของเขาให้อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมได้ ความหลงใหลในแผ่นไม้พาเลทอันเร่าร้อน หรือความปรารถนาที่จะออกไปแต่เช้าตรู่ในวันศุกร์หรือไม่ โลกอาจไม่เคยรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอน ความเชี่ยวชาญของเขานั้นไม่อาจปฏิเสธได้เลย สถิติการดริฟต์ 8 ชั่วโมง คุณรู้หรือไม่ว่าการดริฟต์ศิลปะของการจงใจหักเลี้ยว และไถลไปตามโค้ง เป็นมากกว่าการแสดงที่กระตุ้นอะดรีนาลีน อันที่จริงแล้ว มันเป็นเทคนิคยานยนต์ที่มีเทคนิคและความแม่นยำสูง ซึ่งท้าทายแม้กระทั่งผู้ขับขี่ที่มีทักษะมากที่สุด วันนี้เราดำดิ่งสู่โลกแห่งการดริฟต์อันน่าตื่นเต้น และวิธีที่นักแข่งคนหนึ่งก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อให้ได้มาซึ่งสถิติโลก เอาชนะอุปสรรคที่ดูเหมือนจะผ่านไม่ได้ ในโลกแห่งการดริฟต์มีเส้นบางๆ ระหว่างการควบคุมและความโกลาหล แม้ว่ามันอาจจะดูเหมือนง่าย แต่การฝึกฝนศิลปะการดริฟต์ให้เชี่ยวชาญนั้นเป็นความท้าทายที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นั่นไม่ได้หยุดโยฮันชวาร์ตคู่สอนขับรถชาวเดนมาร์กจากการพยายามทำสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ นั่นคือการดริฟต์อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 8 ชั่วโมง ตลอดระยะทาง 232.5 ไมล์ ประมาณ 374 กิโลเมตร ในกระบวนการนี้ความสำเร็จของชวาร์ตทำให้เขาไม่ได้รับความสำเร็จแค่หนึ่ง แต่เป็นสถิติโลกถึง 2 รายการ นั่นคือการดริฟท์รถในระยะทางไกลที่สุดใน 8 ชั่วโมง และการดริฟท์รถคู่บนพื้นที่เปียกน้ำ เพื่อนำความสำเร็จนี้ไปสู่มุมมองที่ว่าแม้แต่คนขับแท็กซี่ก็ไม่ควรทำงานเกิน 8 ชั่วโมงติดต่อกัน เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจเกิดอันตรายได้ สิ่งที่ทำให้การดริฟท์ที่ทำลายสถิตินี้น่าประทับใจยิ่งขึ้นไปอีก คือนวัตกรรมที่ใช้ในการเติมน้ำมันให้กับ BMW M5 ในขณะดริฟท์ก่อนหน้านี้ความต้องการเติมน้ำมันเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำระยะเวลาดริฟท์แต่วิศวกรของ BMW ได้ลุกขึ้นมาท้าทาย โดยพัฒนาเทคนิคที่ก้าวล้ำซึ่งทำให้รถของชวาร์ตสามารถเติมเชื้อเพลิงได้ในขณะขับขี่ นี่คือการทำงานเป็นทีมที่กล้าหาญ รถดริฟท์อีกคันที่ติดตั้งถังเชื้อเพลิงเพิ่มเติมที่ท้ายรถขับตีคู่เคียงข้างรถของชวาร์ตจากนั้นสแตนแมนก็ต่อสายน้ำมันเข้ากับ M5 ปั๊มเชื้อเพลิงในขณะที่รถทั้งสองคันยังคงดริฟท์อยู่ นวัตกรรมการเติมน้ำมันแบบ Middle Drift นี้เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งการแก้ปัญหาอันชาญฉลาดของโลกยานยนต์ ในขณะที่เราสรุปเหตุการณ์พิเศษนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องยอมรับก็คือ ทักษะอันยิ่งใหญ่ และความทุ่มเทของทั้งโยฮันชวาร์ตและทีม BMW ที่สนับสนุนเขา ความพยายามทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างการให้ข้อมูลทางเทคนิคที่จำเป็น และการทำให้ผู้ชมมีส่วนร่วมกับเรื่องราวที่สนุกสนานและน่าติดตาม รถบรรทุกกระโดดต้านแรงโน้มถ่วง ถ้าเราบอกคุณว่ารถบรรทุกกึ่งพ่วงบินได้ล่ะ จะมีใครเชื่อหรือไม่ เหตุการณ์ในชีวิตจริงที่เหลือเชื่อของครอบครัวกอดฟรีผู้เป็นที่รู้จักจากการแสดงผาดโผนที่กระตุ้นอะดรีนาลีนของทุกคน ได้ผลักดันขีดจำกัดของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ครอบครัวกอดฟรีสร้างชื่อตัวเองด้วยการแสดงโลดโผนที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น และการแสดงสุดระห่ำแต่โชว์ครั้งล่าสุดของพวกเขาเกินความคาดหมายไปไกลมาก เมื่อรถกึ่งบรรทุกธรรมดากลายเป็นเครื่องบินที่ไม่ธรรมดา ผู้อยู่เบื้องหลังการแสดงผาดโผนท้าทายแรงโน้มถ่วงนี้ ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากผู้นำครอบครัวกอดฟรีเขาพารถบรรทุกกึ่งพ่วงขึ้นไปบนทางลาดอย่างแน่วแน่ ขับเคลื่อนไปในอากาศเหนือความสูง 51 เมตร การกระโดดที่เหลือเชื่อนี้ทำลายสถิติก่อนหน้านี้ที่ 19 เมตร และยกระดับมาตรฐานสำหรับผู้กล้าในอนาคต แน่นอนว่าการแสดงอันน่าเกรงขามนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องของความกล้าหาญเท่านั้น แต่ยังต้องใช้การวางแผนอย่างรอบคอบ วิศวกรรมที่แยบยลรถบรรทุกได้รับการปรับปรุงด้วยการเสริม และดัดแปลงพิเศษอื่นๆ ทำให้มันกลายเป็นเรือขนส่งทางอากาศที่ทรงพลัง รถบรรทุกลงจอดอย่างปลอดภัยในอีกด้านหนึ่งอย่างน่าอัศจรรย์ และคนขับก็โผล่ออกมาโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ จิตวิญญาณของเขาสูงพอๆกับระดับความสูงที่เขาเพิ่งพิชิตมาได้ ด้วยความกล้าหาญ ความคิดสร้างสรรค์ และความอุตสาหะ เราก็สามารถต่อต้านแรงโน้มถ่วง และไปให้ถึงดวงดาวได้เช่นกัน ขับรถเอียงข้างด้วย2ล้อ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสตันแมนชาวฟินแลนด์ผสมผสานรถ BMW และเกม Need for Speed แน่นอน คุณจะได้รับสถิติโลกที่เหลือเชื่อ เวซา กิวิมากิ สตันแมนชาวฟินแลนด์ ผู้กล้าหาญได้สร้างสถิติกินเนสเวิลด์ที่น่าทึ่งด้วยการขับรถเอียง และขับแบบ2ล้อ ด้วยความเร็วที่น่าทึ่งกว่า 186 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การแข่งขันอันน่าทึ่งนี้เกิดขึ้นที่สนามบินเซนาโยกิ โดยเขาได้เลือกรถ BMW โดยเฉพาะสำหรับการสร้างสถิติในครั้งนี้ นอกจากนี้งานนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากบริษัทยางรถยนต์โนเกียน ซึ่งใช้โอกาสนี้ในการแสดงความสามารถของยางล้อเส้นใยอารามิดที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษทำให้กิวิมากิสามารถทำลายสถิติเดิมของโกรัน อีเลียสัน นักขับผาดโผนชาวสวีเดนไปได้ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่น่าสนใจคือมีสถิติที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่ในครั้งนี้อีก ก็คือการขับเคลื่อนด้วย2ล้อเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดรวมกว่า 370 กิโลเมตร การแสดงผาดโผนที่ทำลายสถิติของเวซา กิวิมากิ แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่โดดเด่นของฟินแลนด์ในโลกการแสดงผาดโผน ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่าต้องการความเร็ว อย่าลืมนึกถึงเวซา กิวิมากิ และสถิติโลกที่น่าทึ่งของเขา แต่อย่าไปลองทำเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ 720 มรณะ บททดสอบสุดหินที่มีชื่อว่า 720 มรณะ ได้กลับมาโชว์ตัวอีกครั้งในงาน Top Gear Festival พร้อมกับผู้ท้าชิง ที่จะทำให้ผู้ชมหัวใจหยุดเต้น เพราะมันเคยทำให้นักขับหลายคนได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายมาแล้ว และตอนนี้มันได้ถูกอัปเกรดให้อันตรายกว่าที่เคย 720 มรณะ คือรถผาดโผนสุดอันตรายที่ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งในงาน Top Gear Festival มันคือลูกขับที่พลิกเป็นวงกลมกลับหัวกลับหาง และจะเร่งความเร็วที่ปลายอีกด้าน ด้วยความเป็นเอกลักษณ์นี้ทำให้นึกถึง track ของเล่นของ Hot Wheels แต่นี่มันสนามในชีวิตจริงที่อันตรายกว่ามาก 720 มรณะรุ่นล่าสุดนั้นอันตรายยิ่งกว่าเดิม เนื่องจากต้องมีการพลิกกลับ2ครั้งติดต่อกัน การพยายามเลียนแบบความท้าทายนี้ที่บ้านเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง การวิ่งในลูปแรกนั้นยากอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงไม่ได้รับความสนใจเป็นเวลานาน ระบบวนรอบแบบลูป2ครั้ง ช่วยเพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างมาก โมเมนตัมส่วนใหญ่หายไปในลูปแรก ทำให้ลูปที่2มีความท้าทายมากยิ่งขึ้น แรงเหวี่ยงจะต้องไม่ธรรมดาเพื่อเอาชนะการสูญเสียโมเมนตัมสำหรับลูปที่2 การรักษาโมเมนตัมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการวนลูปทั้งสองให้สำเร็จ แต่ก็ได้มีนักแข่งรถโมโตครอสคนหนึ่ง สามารถบรรลุการทดสอบของ 720 มรณะที่อันตรายถึงตายได้ แต่ก็แทบจะไม่สำเร็จ หลังจากออกจากลูปแรก เขาเกือบชนเสาของลูปก่อนที่จะพยายามวนครั้งที่2 การแก้ปัญหาอย่างกระชั้นชิดนี้ เน้นย้ำถึงอันตรายในการตีลังกาบน 720 มรณะ ว่ามีอันตรายถึงชีวิตจริงๆ แม้จะมีความเสี่ยงโดยธรรมชาติ แต่ 720 มรณะยังคงดึงดูดความสนใจ ยิ่งมีระบบวนแบบรอบ2ลูก ยิ่งช่วยเพิ่มความท้าทาย ทำให้การแสดงความสามารถมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ตีลังกาบนน้ำแข็ง เตรียมตัวทึ่งไปกับเรื่องราวของเกอแรงชิเชอริสนักขับมากประสบการณ์ที่ท้าทายด้วยการตีลังการถมินิบนน้ำแข็ง เกอแรงชิเชอริสซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเชี่ยวชาญในการขับขี่ ได้รับโอกาสสุดท้าทาย เพื่อแสดงให้เห็นถึงทักษะอันน่าทึ่งของเขา ในเหตุการณ์ที่โดดเด่นและไม่เหมือนใคร ด้วยการซิ่งรถมินิขึ้นทางลาดชัน ก่อนจะตีลังกากลับหลัง และลงมาวิ่งต่อบนเนินน้ำแข็งได้อย่างสวยงาม กว่าจะได้ภาพประวัติศาสตร์นี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะการขับของชิเชอริสเป็นการจำลองสภาพแวดล้อมการขับขี่ที่อาจเป็นอันตรายออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ จึงถือเป็นเครื่องเตือนใจผู้ชมว่า อย่าพยายามขับขี่โลดโผนอันตรายเช่นนี้ที่บ้าน หากไร้ซึ่งการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญ และบุคลากรทางการแพทย์ ถนนน้ำแข็ง จากการขับขี่ที่เกอแรงชิเชอริสได้แสดงให้เราเห็นภาวะอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในอากาศที่หนาวจัด แล้วถ้าเป็นการขับในสภาพถนนจริงล่ะจะเป็นอย่างไร เราจะดำดิ่งสู่โลกแห่งการบรรทุกบนถนนน้ำแข็ง ซึ่งคนขับที่เชี่ยวชาญต้องเผชิญกับความท้าทายที่คุกคามชีวิตในแถบอาร์กติก คนขับรถบรรทุกบนถนนน้ำแข็งคือวีรบุรุษ ผู้ไม่มีใครรู้จักจากดินแดนทางเหนืออันไกลโพ้นฝ่าฟันสภาพสุดขั้วเพื่อส่งเสบียงที่จำเป็นไปยังชุมชนห่างไกล การเดินทางของพวกเขาโดดเด่นราวกับเป็นตำนานประจำถิ่นเลยก็ว่าได้ ลองนึกภาพทะเลสาบน้ำแข็งที่สามารถแตกออกได้ทุกเมื่อก่อนจะกลืนรถบรรทุกเข้าไปทั้งคัน นั่นเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับคนขับรถบรรทุกรายหนึ่ง ขณะที่พวกเขาพยายามข้ามทะเลสาบด้วยรถพ่วง แต่แล้วน้ำแข็งก็แตกออกที่ใต้ล้อรถเป็นรางไม่ดีเอาเสียเลย และทำให้พวกเขาตระหนักถึงการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายเบื้องหน้า เท่านั้นยังไม่พอ คนขับรถบรรทุกยังต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อรถบรรทุกอีกคันปรากฏขึ้นที่เส้นขอบฟ้า น้ำหนักรวมกันของยานพาหนะทั้งสองอาจทำให้น้ำแข็งแตกเป็นเสี่ยงๆคนขับรถบรรทุกจึงบังคับรถของตนอย่างเชี่ยวชาญเพื่อหลีกเลี่ยงการชนที่รุนแรงและรับประกันความปลอดภัยของทั้งสองคันแต่การเดินทางยังไม่สิ้นสุดขณะที่คนขับรถบรรทุกเข้าใกล้ขอบทะเลสาบมากขึ้นการแตกของน้ำแข็งอย่างต่อเนื่องเป็นเครื่องย้ำเตือนให้นึกถึงอันตรายที่เกิดขึ้นตลอดเวลาแต่ก็ไม่มีอะไรจะมาขวางคนขี่ที่จดจ่อกับงานของเขาทุ่มเททุกสิ่งที่มีและไปถึงพื้นดินที่มั่นคงอย่างปลอดภัยโลกของรถบรรทุกบนน้ำแข็งเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความท้าทายแต่ความสำเร็จของรายการอย่าง Ice Road Truckers พิสูจน์ให้เห็นว่าผู้ชมหลงใหลในคนขับที่กล้าหาญเหล่านี้เรื่องราวของพวกเขาทำให้เราประทับใจและลุ้นจนแทบนั่งไม่ติดขณะที่พวกเขาสำรวจภูมิประเทศที่อันตรายที่สุดของอาร์กติก รถบรรทุกปะทะฟอร์มูล่าวัน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณขับรถกึ่งบรรทุกแข่งกับรถฟอร์มูล่าวันคุณได้รับสถิติโลกผาดโผนที่น่าทึ่งเราขอแนะนำรถบรรทุกกึ่งพ่วงผสมพลังกับรถฟอร์มูล่าวันที่เร็วปานสายฟ้าการแข่งขันที่ไม่ธรรมดาถูกกำหนดขึ้นไม่ใช่เพื่อการเอาชนะแต่เป็นการแสดงผาดโผนที่ทำให้คุณต้องตะลึงพร้อมเดิมพันราคาสูงการแสดงที่อันตรายและน่าตื่นเต้นนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ใจไม่กล้าพอการทดสอบขั้นสูงสุดคือการดูว่ารถฟอร์มูล่าวันสามารถขับผ่านใต้ท้องรถบรรทุกได้หรือไม่โดยที่รถทั้งสองคันไม่ได้รับบาดเจ็บนับว่าการแสดงโลดโผนนี้มีปัจจัยเสี่ยงสูงมากแต่ด้วยอัตราเร่งที่มากพอทำให้รถบรรทุกลอยตัวอย่างงดงามการกระโดดครั้งนี้วัดได้สูงถึง 25 เมตรและความเร็วของรถฟอร์มูล่าวันก็ได้แสดงศักยภาพของมันด้วยการลอดผ่านไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำการแสดงผาดโผนผ่านไปได้ด้วยดีส่งผลให้มีการแสดงภาพที่น่าประทับใจและน่าเกรงขามการแสดงนำไปสู่การสร้างสถิติโลกครั้งใหม่โดยมีผู้ควบคุมการจัดการอย่าง EMC และ Lotus เป็นพยานถึงความสำเร็จในครั้งนี้ผู้มีบทบาทสำคัญอยู่เบื้องหลังอย่างไมค์ไรอันผู้ประสานงานการแสดงผาดโผนที่กล้าหาญทำให้การแสดงผาดโผนในฝันนี้กลายเป็นจริงและประสบความสำเร็จอย่างยากจะลืมเลือนสำหรับเขาผลที่ตามมาความสำเร็จที่สมบูรณ์ได้รับการบันทึกไว้เพื่อเตือนให้ผู้บ้าระห่ำในอนาคตไม่ต้องทำซ้ำอีก ศิลปะการจอดรถ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีคาดเข็มขัดนิรภัยของคุณและเตรียมพร้อมสำหรับการขับขี่ที่เร้าใจกับอาริสแตร์ มอฟแฟตชายผู้เปลี่ยนที่จอดรถคู่ขนานให้เป็นงานศิลปะการจอดรถขนานกันเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้ขับขี่หลายคนแต่มอฟแฟตไม่ใช่นักขับธรรมดาด้วยสถิติกินเนสส์เวิลด์เรคคอร์ดถึง 9 รายการเขาคือแชมป์การทดสอบรถยนต์ของอังกฤษและเป็นพ่อมดแห่งการขับขี่มอฟแฟตแสดงการผาดโผนและบันทึกความพยายามทั่วสหราชอาณาจักรและทั่วโลกเรามาดูความพยายามทำลายสถิติของเขากันลองนึกภาพมอฟแฟตเหวี่ยงรถมินิคูเปอร์เข้าไปในซองจอดรถอย่างชำนาญโดยแทบไม่มีช่องว่างระหว่างรถของเขากับรถด้านหน้าและด้านหลังเลยทั้งที่การจอดขนานข้างทางถือเป็นบททดสอบสุดหินในการสอบใบขับขี่ของคนทั่วไป แต่ด้วยความชำนาญอันเหลือเชื่อของเขาได้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและการควบคุมขั้นสูงสำหรับการถอยจอดขนาน ซึ่งเป็นการหลบหลีกที่ท้าทายยิ่งกว่าการจอดรถแบบทั่วไป แล้วมอฟแฟตประสบความสำเร็จได้อย่างไร การถอยจอดครั้งนี้ต้องใช้การวางแผนอย่างรอบคอบ การตัดสินใจอย่างแน่วแน่ และแน่นอน ทักษะการจอดรถชั้นยอด ในฐานะหนึ่งในนักขับที่ดีที่สุดในโลก มอฟแฟตได้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีพื้นที่ใดเล็กหรือคับแคบเกินไปสำหรับความสามารถในการขับขี่อันเชี่ยวชาญของเขาสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการจอดขนานกัน การถอยจอดคู่ขนานที่ประสบความสำเร็จของเขา คือแรงบันดาลใจ แสดงให้เห็นว่าด้วยความทุ่มเทและการฝึกฝน มันเป็นไปได้ที่จะบรรลุความสำเร็จในการขับขี่ที่ท้าทายที่สุด นักขับเกียร์ถอยหลังที่น่าทึ่ง ถ้าเราบอกคุณว่ามีชายคนหนึ่งขับรถย้อนศรด้วยความเร็วมากกว่า 50 ไมล์หรือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมา 15 ปีล่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ พบกับฮาร์ปรีเดฟ ชายผู้มีสไตล์การขับรถที่ไม่เหมือนใคร จนทุกคนต้องเหลียวมอง ในปี 2003 รถของฮาร์ปรีดติดอยู่ในเกียร์ถอยหลัง แต่เขาไม่มีเงินพอจะสามารถจ่ายค่าซ่อมได้ จึงตัดสินใจยอมรับความท้าทาย เขาพบว่าการขับรถถอยหลังรู้สึกปลอดภัยกว่าการขับไปข้างหน้า ในที่สุดฮาร์ปรีดก็ประหยัดเงินได้มากพอที่จะซ่อมรถของเขา อย่างไรก็ตาม เขาคุ้นเคยกับการขับรถย้อนศรมากขึ้น และเลือกที่จะไม่ซ่อมมัน เขาต้องการเพิ่มเกียร์ถอยหลังอีก 3 เกียร์ จึงได้สร้างรถสั่งทำพิเศษที่มีเกียร์ถอยหลัง 4 เกียร์ไปเลย เกียร์เพิ่มเติมช่วยสามารถใช้ความเร็วได้หลากหลาย อย่างปลอดภัยในขณะขับถอยหลัง ฮาร์ปรีดชำนาญการขับรถถอยหลังจนสามารถทำความเร็วได้มากกว่า 50 ไมล์หรือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฮาร์ปรีดขับถอยหลังเป็นเวลา 15 ปี เขาท่องไปทุกถนนทั่วอินเดีย ทักษะพิเศษของเขารวมถึงการถอยเข้าช่องจอดรถอย่างง่ายดาย สไตล์การขับขี่ที่แหวกแนวของฮาร์ปรีดนี้ได้สะกดผู้คนให้หลงใหลได้ไม่น้อย ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณมีปัญหาในการถอยเข้าที่จอดรถ ลองนึกถึงฮาร์ปรีดเดฟ ชายผู้เปลี่ยนรถที่เสียให้เป็นรูปแบบการขับขี่ที่ไม่เหมือนใคร เขาไม่เพียงแค่ปรับให้เข้ากับสถานการณ์เท่านั้น แต่เขายังทำให้มันกลายเป็นศิลปะอีกด้วยจำไว้ว่าบางครั้งวิธีที่ดีที่สุดในการก้าวไปข้างหน้าก็คือการถอยหลัง การเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายของคนขับรถบัสหิมาลัย คุณรู้หรือไม่ว่าคนขับรถบัสบนเทือกเขาหิมาลัยต้องเผชิญกับสภาพการขับขี่ที่แสนลำบากและอันตรายที่สุดในโลก ภูมิประเทศที่ยากจะคาดเดาของเทือกเขาหิมาลัยในอินเดียและเนปาลทำให้เกิดสภาพการขับขี่ที่อันตรายด้วยถนนที่แคบ หน้าผาสูงชัน และทิวทัศน์ภูเขา คนขับรถบัสเหล่านี้จำเป็นต้องมีทักษะที่ไม่ธรรมดา เพื่อขับเคี่ยวไปตามถนนที่ทุรกันดารในทุกวัน จนได้รับสมญานามว่าเป็นคนขับรถระดับเทพ น่าเศร้าที่มีผู้เสียชีวิตกว่า 5,000 คน จากอุบัติเหตุทางการจราจรบนเทือกเขาหิมาลัยของอินเดียทุกปี ในเดือนมิถุนายน 2019 ได้เกิดการสูญเสียมากกว่า 40 ชีวิต เมื่อรถโค้ชพุ่งลงไปในช่องเขาในรัฐหิมาจัลไม่เพียงเท่านั้น พื้นที่นี้ยังขึ้นชื่อเรื่องดินถล่มซึ่งอาจเกิดขึ้นได้โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ในฤดูมรสุมทำให้อันตรายเหล่านี้รุนแรงขึ้น เนื่องจากฝนตกหนักอาจทำให้เกิดดินถล่มและน้ำท่วม สภาพถนนที่ซุ่มเสี่ยงแบบนี้ทำให้การเดินทางอันตราย และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุยิ่งขึ้น แม้จะมีความเสี่ยง ผู้ขับขี่ยังคงเดินหน้าบนถนนที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้ เพื่อให้บริการขนส่งที่จำเป็นแก่ผู้คน ความกล้าหาญและความทุ่มเทของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจ และน่ายกย่อง ความตระหนักถึงปัญหาและการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อลดการสูญเสียของเหตุการณ์เหล่านี้ เพราะการดูแลความปลอดภัยของทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกนั่นเอง การขับเหินบนน้ำแสนระทึก จะเป็นอย่างไรถ้าฉันบอกคุณว่ามีมอเตอร์สปอร์ตที่ผู้ขับขี่เปลี่ยนยานพาหนะของพวกเขาให้กลายเป็นหินกระโดดน้ำได้ ยินดีต้อนรับสู่ฟอร์มูล่าออฟโรดการแข่งขันรถสุดมันในภูมิประเทศที่ห่างไกลของไอร์แลนด์ ในโลกที่อะดรีนาลีนพุ่งพล่านของฟอร์มูล่าออฟโรดนักแข่งรถจะแข่งขันกันในภูมิประเทศที่ห่างไกลของไอร์แลนด์ การแสดงผาดโผนที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ หนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดในกีฬาประเภทนี้ คือการเหินน้ำ นี่คือที่ที่ผู้ขับขี่ทำให้รถของพวกเขาเหินน้ำและเปลี่ยนรถให้เป็นหิน กระดอนบนผิวน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ กุญแจสู่ความสำเร็จในการเหินน้ำคือความเร็ว แต่การรักษาความเร็วนั้นต้องใช้ทักษะและพละกำลังอย่างมาก กุดบอนกริมสัน ถือเป็นนักเหินน้ำที่ดีที่สุดในฟอร์มูล่าออฟโรดในปี 2014 เขาได้ขึ้นพาดหัวข่าวเมื่อเขาขับรถบักกี้ 1,600 แรงม้าข้ามทะเลสาบยาว 1,001 ฟุต กริมสัน เขาไกลความท้าทายอย่างไม่เกรงกลัว และแสดงให้เห็นการจัดการที่ไร้ที่ติ โดยทำความเร็วได้ถึง 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระหว่างที่เหินน้ำ ครั้งต่อไปที่คุณโยนก้อนหินข้ามทะเลสาบ โปรดจำไว้ว่าที่ไหนสักแห่งในไอร์แลนด์ นักขับที่กล้าหาญอย่างกูดบอนกริมสันก็ทำเช่นเดียวกัน ด้วยรถบักกี้กำลัง 1,600 แรงม้า รถไต่ผาหิน เคยสงสัยเกี่ยวกับกีฬาที่ท้าทายแรงโน้มถ่วง และแสดงแอคชั่นที่กระตุกอะดรีนาลีนบนภูมิประเทศสุดกันดารหรือไม่ ขอต้อนรับสู่โลกอันน่าตื่นเต้นของการไต่หินที่ซึ่งนักแข่งจะผลักดันตัวเองและยานพาหนะถึงขีดจำกัด การคลานบนผาหินเป็นกีฬาออฟโรดแบบสุดขั้วที่จะต้องขับเคลื่อนไปบนก้อนหินขนาดสูงเท่าภูเขา ด้วยยานพาหนะที่ได้รับการปรับแต่งและยืดหยุ่นเป็นพิเศษ สิ่งมหัศจรรย์บนทางวิบากเหล่านี้จำเป็นต้องใช้ยางที่มีแรงเสียดทานสูง ระบบการสะเทือนขั้นสูง และเบรกอันทรงพลัง เหมาะสำหรับการพิชิตอุปสรรคที่ท้าทายที่สุดของธรรมชาติ ตัวอย่างสำคัญของการขับขี่นี้คือคลิปไวรัลปี 2021 ของเคซี่เคอรีนักแข่งรถออฟโรดมืออาชีพ ซึ่งเขาได้รับรถไต่เดอะชูตในแซนฮอโรสเตทพาร์ครัฐยูทาห์ซึ่งเป็นที่รู้จักว่าเป็นภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหน้าผา ก้อนหิน หินก้อน และเนินทราย สถานที่นี้เป็นสนามเด็กเล่นแสนรักสำหรับนักแข่งรถออฟโรด เดอะชูตกำแพงหินอันน่าเกรงขาม ตั้งตระหง่านเป็นหนึ่งในความท้าทายที่น่ากลัวที่สุดของอุทยาน การขับรถท้าทายแรงโน้มถ่วงของเคซี่เคอรีขึ้นไปบนกำแพงหินนี้อาจต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมของกล้องที่ทำให้หน้าผาดูชันขึ้น แต่ความสำเร็จนี้ยังคงน่าประทับใจอย่างปฏิเสธไม่ได้ การแข่งขันไต่ผาหินนั้นเกี่ยวข้องกับภูมิประเทศที่ยากที่สุดบางแห่งทั่วโลก ตั้งแต่ทางลาดชันไปจนถึงสิ่งกีดขวางที่เต็มไปด้วยอันตราย นักขับที่กล้าหาญเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงทักษะและความกล้าหาญที่ไม่มีใครเทียบได้
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ